More like himself.
Yeah. สวัสดีค่ะ แขก
สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้ว
แดดเปรี้ยง
แขกกำลังทำเบอร์เกอร์ค่ะ
แขกกำลังทำเบอร์เกอร์ค่ะ วันนี้อากาศเป็นไง คะ
You want to be on my video?
You want to be on my video clip?
My video clip?
เจ้ยเจ้ย
อันนี้ไม่เจ้ยนะ อันนี้ไอบุญถึง
ไอ้บุญถึง
You want to be on my video clip?
Enjoy.
Enjoy.
How did you know?
He know because we
You show him?
Yeah. ว้าววันนี้ทำอะไรกินคะ
ว่าจะทำเบอร์เกอร์ไปฝากลูกสาวค่ะ
อ่าฮะ
Happy Sunday ค่ะวันนี้อากาศดีมากเลย
อือหือ
เดี๋ยวจะพาไปดู จะไปไล่มันกัน
วันนี้สิพากันลง
ได้ยัง
ไฮ่มันอ่ะฮะมิอ่ะฮะมิปิดหัวให้หนูหน่อย
ตรงไหนอ๋อ
เอาซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือนี้ซ้ายมือหมุนเลย โอเค มา
Mommy.
What?
I'm gonna get more ice. I'm gonna get you the money for the guy from yesterday.
Okay, thank you, sir. Where is Sunny? เมื่อกี้เราลืมนี้เราขังซันนี่ไว้กะลาดแล้วเราเข้ามาแล้วเราล็อกประตูปิดประตูลูกข่อยอยู่กะลาดผู้เดียว Okay, you want to come enjoy my video clip?
โชว์ก่อน
โชว์ก่อนมาดูสิ ไฮ่มัน ที่เคยเฮ็ดคลิปไว้ว่าเอามันฝังไว้บัดนี้มันใหญ่แล้วคิดว่ามันแก่แล้ว ก็เลย เอิ้นผู้ชำนาญการมาเบิ่งให้
ผู้ชำนาญการ ก็เลยบอกว่ารื้อซะ มันกินได้แล้วพอดีงาม พอดีกินค่ะ
เจอแล้ว อุ้ยทำไมมันหัวเล็กอะมิ
นี่แหละกำลังกิน
เหรอ
จ้า
มันจะมีทุกหัวไหมนี่ โอ้ย แต่ว่าต้น เอ้ยทำไมมันอ๋อทำไมไม่มีหัวต้นเนี้ยมีอ๋อต้นนี้เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้วะ
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยจะโดนหัวมันไหมนี่ ยิ่งกลัวโดนหัวไหมอุ้ยมันยังหัวเล็กอยู่เลยอย่างนี้
มันไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่มันยังเล็กอยู่ เพราะว่าหัวที่เราฝังมันเละไปแล้ว อันนี้มันเป็นหัวใหม่ที่ขึ้นมาใหม่เลย อันนี้มันเมื่อกี้มันโผล่มาเลยได้มีเห็นเลยเด้โอ้ยโอ้ยนี่ไงมีมันยังเล็กอยู่น่ะเจ๊นี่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 มันยังเล็กเล็กอยู่นั่นน่ะ นี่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 
เหรอ ใช่เหรอทำไมตัวนี้มันโตล่ะ ไอ้ตรงนี้ทำไมมันโตล่ะ
ไอ้เมื่อกี้หนูเห็นมันโผล่ขึ้นมาเลยนะ
เหรอ
จ้าหรือเราจะฝังไว้เหมือนเดิมอะเนี่ยทำไมมันไม่ออกนี่ลองเลย
ลองดูอันนึง
ลองดูมาแม่นามี่ลองดูดิลองอีกสักต้นดิเมื่อกี้หนูเห็นหัวมันโผล่เลยนะ
นั่นไงนั่นไงหัวใหญ่เลย
โอ้โอ้นี่ไงไม่ตายนี่จริงนะจริง
มาเลย
ว้าวโอ้มันซ่อนนี่หว่า
เออ
งั้นเราควรจะเอาออกขึ้นหมดไหมอะ
มันต้องรื้อหมดเลยหนู
เหรอ
มันได้กินพอดีเพราะมันจะแก่กว่านี้นั่น
โอ้หนูไปเอาที่นั่นก่อนนะ
เออเออไปเอากระมังมา
ก่อน
ตอบนะ อ่ะลื้อต่อลื้อต่อ
โอ้ยเห็นยังเห็นยังเห็นได้ยัง
เอ๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะอ่ะ
สวยงาม
เออกำลังกินเลยแก่กว่านี้จะไม่หวาน มันจะ
จะเจอไหมอ่ะต้องลึกๆใช่ไหม
จ้ะ
เออ โอ้ โอ้ กูมันกันบัดนี้ น้องเอ้ย
อือหือ
ทำไมโอ้ มี
สี
สี
น่ารักจังจุ๋มจิ๋ม
นั่น เขาเรียกลูกเขาเรียกมันอะไรอ่ะ อู้มีลูกกันดิดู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 
นั่นไง เออลื้อขึ้นมาลื้อขึ้นมาลื้อให้หมดก่อนอย่าเพิ่งเก็บลื้อขึ้นมาพร้อมกัน
ดูดูดู อ่าฮะ โอเคโอเคโอเคมีถ่ายรูปโอ้ยมีถ่ายรูปให้ด้วยนะโอ้ยตกใจไส้เดือน
อืม
ไม่ได้กลัวหรอกไส้เดือนตกใจเฉยๆ
เออต้องลื้องั้นแหละหนูอือฮึ
อย่างนี้เหรอ
เอาวางไว้เลยจ้ะแล้วเราค่อยลื้อเท่ากัน
โอ้ยดินดีมากดูไส้เดือนดิ
เออ
ดินดีมากตรงเนี้ย
อืม
โอ้ย ใช้แรงอยู่นะ เดี๋ยวนะ ใช้แรงเราอยู่นะนี่โอ้โห โอ้โหโอ้โห เลิก เฮ้ยมันมีหัวเล็กด้วยนี่ จุ๋มจิ๋มน่ารัก อ้าวนี่
อืม
ไหนอะหัวยังไงลูก หัวมันจะอยู่ข้างๆนี่ มันไม่ได้อยู่ตรงต้นเลยนะ
อือฮึไม่ได้อยู่โคนต้นมันอยู่ข้างๆมันจะ
หนูกลัวหนูโดนหนูกลัวลูกหนูกลัวโดนลูกมันไหม
กางออกไปไง
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ว่าแล้วนี่อย่างนี้ นี่ดูนี่ นี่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 เห็นไหม เห็นไหม อ๋อเป็นสิติปลูกมันน่ะ มันเป็นสิติ โอ้ นี่กี่ลูก
กินหวานๆเลยวันนี้สเต็ก
เออใช่ไหม
อือฮึกริล
มันอยู่ตรงแถวนี้ไหมอ่ะ เราก็ไม่รู้อู้นี่มีมันยังเบบีอยู่อ่ะฝังไหม
เออ อืม
ฝังไหมเบบีอ่ะ
เออฝังไว้ฝังไว้
ฝังไหมเนาะ
อ้าวเมื่อเห็นมันต้นเล็กๆอยู่ก็ยังขุดขึ้นมา
เออ อุ้ยมันอยู่ข้างล่างมี นู่น
เออเห็นไหม
อุ้ยตายแล้วหนูก็ว่าเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ทำไมไม่มีลูก
นั่นไงข้างๆขวามือมีอีก
ตายเลย เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหนูฟังอันนี้ก่อนมันลูกเล็กอยู่ไหม มันก็ต้องงอกต้นขึ้นมาไหม โอ้ยตายละ ใช้แรงใช้แรง
อู้ นั่นไง
นั่นไง นี่ไง เอาหายไปไหนหมดอ่ะ เอาข้าวมวนอยู่เด็กอุ้ยมีมันกำลังจะออกอยู่นะนี่
อืม
หรือจะฝังวะ อุ้ยมี อุ้ย มันอยู่ข้างล่าง
มันลงหัวข้างล่างไง
มันลงหัวข้างล่างหรือว่าเราต้องทิ้งให้มันใหญ่กว่านี้วะ
ไม่มันกำลังกินแก่กว่านี้เออมันก็มีส่วนที่กำลังโตกำลังนี่
เหรอ มันจะแก่ใช่ไหม งั้นไอ้นี่ที่มีฝังไปนี่ไหมอะ
เราค่อยว่ากันเออฝังไหม
ฝังไหม
ฝังไหม
จะจำไว้เลยโอ้โหมีไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันอยู่นี่ครับ
โตก็โตนะ
มันอยู่นี่ครับ
มันต้องอยู่ข้างๆหนอ
มันอยู่ข้างๆ
มันต้องอยู่ข้างๆหนอ
เอา ปลูกทั้ง เหลือทั้งปลูกกว่านี้
หนูต้องแซะข้างๆไม่ใช่แซะที่ต้นแล้วล่ะ
เหรอ
ว่าไหม
ว่าไหม
เออ
โอ้ย
แซะข้างๆต้นใหญ่อะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอาต้นนั้นก่อน อันนี้ไม่ใช่ต้นนั้นนะ อันนี้หนูฝังเมื่อกี้นะอันนี้ต้นนี้นะ เอาด้านข้างใช่ไหม
อืม
จะเอาจอบเพราะกลัวมันโดนไหม
เอองัดขึ้นข้างๆ
ดินมันก็ซุยดีอยู่เด้ โอ้ยนี่ นี่ไหน โอ้ยหนูจะฝังอีกอยู่ด้วยนี่นะมันมีหัวเล็กฝังอีกอยู่ไหม
อืม มันจะโตไหมล่ะเราไปตัดรากมันละ
เหรอ นี่หัวใหญ่
เออต้องรื้ออย่างนี้เลยมั้งเนี่ย
เนาะ
โอ้ใหญ่มาก
หัวใหญ่มากอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ก็ต้องเชื่อ อุ้ย
ตกใจไส้เดือน
ไส้เดือน ไม่กลัวตกใจเฉยๆ ตกลงมึงจะปลูกหรือมึงจะ ลองไหมนี้
ลอง ไม่ลองไม่รู้
ใช้แรงนะ อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ
อืม
มันดูดิ
อืมหลายลูกเลยนะในเนี้ยนะ ลูกเดียว
ไม่รวมกันในนี้เนาะ
อืม อืมทำสวนมันค่ะ ไร่มันค่ะรื้อมันค่ะ
แปลงมันนะไม่ใช่ไรมัน
อือฮะ
โอ้ใช้แรง ไม่ใช่ถุงมือ
รู้จักคุณหน่อยไปนะบ้าพลังจะตาย
บ้าพลัง คนบ้าพลัง โอ้โอ้เออว่ะเขางัด
โอ้นี่ไงหนู
โอ้เออมีงัดได้เยอะกว่าหนูว่ะ
เห็นไหม
แรงเยอะกว่าเออเออนี่ไงลูกเล็กก็มี
นี่เห็นไหม
มีลูกใหญ่ไหม
นั่น
โอ้โห
<laughs>
เออเออเออมา ลูกมาให้เก็บทีเดียว มีลูกเล็กอีกไหม
ไม่มีแล้วเราฝังคืน <laughs>
ไอ้นี่ถ้าเกิดมันแก่กว่านี้มันก็จะไม่อร่อยแล้วใช่ไหมมิ
ใช่ใช่มันไม่หวานแล้วนะ
อือฮึ
มันจะเป็นแป้งไง
เหรอ
เออมันจะเป็นแป้งไง
สเต็กเนาะ
อืม เป็น corn starch เป็นpotato starch ไง
อือฮึ อ๋อ
ต้องรื้อขึ้นหมดแล้วล่ะ
คือเราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรือเอาอย่างอื่นมาลงแทนมะ
เออมีบอกเออ
เนาะ
มีบอกแล้วว่าโอ้
ไม่ต้อง
ยหนูหนูหนู้
โอ โอ้ โอ้ เอองั้นไม่ต้องปลูกแล้วนี่เอาออกเลยดีกว่าแล้วก็เอาอื่นมาโรยแทนนะ
เออ เออ ไม่แล้วถ้าหนูมีอีกหนูก็มาลงอีกรู้แล้วนี่ว่าจะปลูกยังไง
คือไม่ได้ตั้งใจปลูกไงซื้อมาอย่างนี้แหละมาทำสเต็กแล้วนี่มันเหลือ
อืม เรากินไม่หมดสักที
กินไม่หมดคราวนี้มันก็เลยงอกไอ
ลูกอ่อนๆนี่คงอร่อยนะนี่
เออมันอะไรเขาเรียกอะไรวะไอตองอกไอ
งอกมันรากมันงอก
ไม่ใช่รากเขาเรียกอะไรวะหน่อ
เออหน่อ
มันเป็นหน่อ
มันขึ้น
เออหน่อมันขึ้นก็เลยเอามาฝังดิน
อีพี่นี่แหละอ้าว
โอ้ไหนไหน
โอ้ sorry
โอ้
โอ้
โห โดนลูกว่าจะไม่โดนก็ยังโดนเนาะ
อือฮึ
อือหืออืม
ต้องอย่างนี้นี่ไงเลยลูกมัน
อือหือ
ตอนที่ โอ้นี่ลูกหนูลูกมันลูกอ่อนมัน
baby มัน มีเอา baby ใช่นี่ดิ เดี๋ยวเขาเก็บทีเดียวก็ได้เนาะ โอ้
โอ้เสียดาย
คนบ้าปะคนบ้าปะล่ะ
นี่กำลังขึ้นฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ ดูสิ เรายิ่งกลัวจะโดนยิ่งโดนเห็นปะ
อืม
โดนหัวมันนะ ดูดิ โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ด้วย
โอ้นี่ด้วยเหรอเออ
นี่ไง
อือฮึ โอ้ใส่เดือนดูซิใส่เดือนนี่ เขาทาเว้ยดินนี่ไหม
<laughs>
นี่ไงลูกมันไหนไหมมันเน่าอ่ะลูกที่เราฝังมันเน่า
เออลูกแม่มันไง
ลูกแม่มันต้นตอมันที่เราฝัง
อือฮึ เพราะว่ามันจะแก่หนูมันจะไม่น่ากิน
ใช่ไหม หนูเห็นเขาขายลูก
อันนี้ต้นอะไรหนูฝังลูกอะไรนี่
เออต้นหอมกระเทียมคุณยาย
อ๋อเหรอ
เออกระเทียมคุณยายนะนี่อุ้ยตายแล้วจะนี่มาต้องเอาลงเหมือนเดิมนะนี่ ตายแล้วต้นกระเทียมคุณยาย อุ้ยตอนนี้มาออกหลายต้นเลยมีนี่ก็ใช่ เดี๋ยว
โอ้ นี่
ไหน
มี sorry
อีกละ มีโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว ต้องขุดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไอ้นี่ใบไอ้นั่นคาวตองมี
นี่ หนู เห็นไหม
คาวตองจิมมี่ได้เดี๋ยวเอาออกแล้วนี่
เออ เธอ
ฮะ
ถ้ามันกำลังจะแตก
อ๋อเหรอแสดงว่าแก่พอได้ที่แล้ว
อือฮึ
มีอันนี้คาวตองมีเอาออกเด้อ
อือฮึ มันมีลูกอันนี้ติดมาด้วย
เออเหรอ ไอ้คาวตองหนูเอามาจากบ้านแม่ทอเหรอหนูมาฝังไว้ตัว
มันแซะแบบไหนวะโอ๊ยตายแล้ว หนูมันต้องส่วนออกมานะนี่มันอาจจะมีลูกหลงเหลือ
เหรอ เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงรากใช่เลยใช่ไหมมันอยู่ด้านข้าง
เออฮะ มันอยู่ข้างๆ นี่ไงมันอยู่ข้างๆหนู
เออ มีไหมเออนั่นไงมีลูกเล็ก เนี่ยลูกกำลังกินเลย
เดี๋ยวคอยดูนะลูกมันจะอยู่แถวนี้
เสียวโดนใช่ไหม
อือฮึเสียวโดน
ตัวดิ โอ้นี่ไง
กำลังกินหนู
เนาะกำลังกินเนาะ
เออถ้าแก่กว่านี้มันจะเป็นไงแป้ง
แต่โยนต้นมันไปเป็นปุ๋ยเลย
เออนี่ไงหัวมัน
หัวมัน หัว
อ่ะนี่ไง
โอ้ อุ้ยได้เยอะกว่าตอนที่ฝังเลยนะฝังไม่กี่ลูกเองนะ
อือ ถ้าปล่อยไว้อีกอ่ะนี่ไงน่ารักเชียว
อู้ เออมิ่งบ้าพลังจริงวะงัดได้ไงวะ เออ
นี่ไงแม่
แม่มันเน่าไงที่มันเป็นขึ้นหนอนนะ
มันเน่าใช่ไหม
โอ้เบบี
โอ๊ย
นี่
มันต้องหาอย่างนี้นี่ไม่งั้นมันปะ
มีอยู่เท้ามีน่ะลูกหนึ่งมันกิ้งลงไปน่ะเท้ามีซ้ายขวาซ้ายเท้าเท้าขวา
เนาะ หายังไงอ่ะถ้าไม่เอาต้นมันออกได้ไหมอ่ะ
อ้าว
เนาะทำไมมันอยู่ข้างๆอ่ะ เราก็กลัว
กลัวเลย
<laughs> กลัวตัดหัวมันอีก แต่เห็นลูกสวยๆ
เออเออ เออ
นี่ไง บางลูกก็ต้องแบบรออีกสักเดือนหลังนี้อะไรอย่างงี้เนาะ
อือฮึอือฮึ แต่ว่าดูใบมันเหลืองๆแล้วไงหนูก็เลย
มันรู้เหลืองมันต้องเก็บแล้วไง
เออมันแล้วมันเอ๊ะมันแก่แล้วหรือเปล่าวะ
เออมันแก่แล้ว
พอดีมีมาพอดีอุ้ยเกือบโดนโอ้
โอ้ยสวยสวยเชียวลูกเบลอเลย
โอ้
มันกำลังขึ้นมาเหนือดิน
อือฮึ
ไอ้ลูกที่เก็บได้ที่มันแก่
เมื่อต้นแรกอ่ะที่หนูเห็นนะมันโผล่ดินขึ้นมาได้หัวมันนะมีสองหัวนะ
มันจะโผล่ดินขึ้นมา
มันก็จะบอกเราว่ามันพร้อมแล้วนะไงลูกนึง
อ้า อันนี้เห็นไหมกำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ นี่หาแล้ว
หาเออเริ่มหาละ
ข้างๆใช่ไหม ไม่งั้นขึ้นอีกแน่ๆเลย เพราะมีเอาแม่มันออกก็เลย
อืม ฝังอีกไหม
ไม่เอา หรือยังไง
แล้วแต่
นี่เอาเบบีนี่เอา
อ๋อ หนู
โอ้โหมันอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ขุดเลยใช่ไหมโผล่ดินขึ้นมา
เอาไม่ได้ขุดขึ้นมา
เอาเบบีนี่ฝังไว้ไหมนี่เบบีนี่ไหม
ต้องเอาทั้งต้น
เหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
อืมอือฮึ
มันแก่ไม่พอที่จะเจริญเติบโตเองอะลูกเล็ก
อือฮึ
มันยังไม่ได้ออกรากไง
อาหารอะ เอออาหารมันอาจจะไปไม่ถึงอะไรว่าไป
อือฮึ
ง่ายไหม โอ้ดินี่นี่โอ้ อ่ะอ่ะเคลียร์มา โอ้โห นี่เอาก่อน โอ้นี่ไงมีข้างๆ
นี่สองลูกเนี่ย
เออ เออนี่อีกมีระวังโดนนั่นน่ะ
เห็นละเห็นละ
น่ะ โอ้เราต้องพรวนหาเลยได้นี่ หนูว่าโยนลงไปเป็นปุ๋ยเลยนี่ โอเคแล้วหนูว่ามันไม่แก่มากมีลูกเหลือต้นหนึ่งเด้
เออหนูถ่ายอันนี้ไป
โอเค อ๋อ มีไหมมีหัวไหมหรือว่าที่เอาออกกันกี้
อ๋อแต่ต้นนี้ยังเล็กยังเป็นเบบีอยู่
มันเป็นเบบี เอาหัวมันฝังลงไป
ไม่โตอันนี้ไม่โต
เอาเหรอ
เพราะมันนี่แหละ
นี่ลองขุดรอบๆดิ เผื่อโผล่
โอ้ยสงสาร
โอ้
สงสารนี่
ไส้เดือน
earthworm earthworm
ดินดีเนาะ
อืม
เบบีเยอะเลยว่ะ อุ้ยได้เยอะอยู่นะนี่
เยอะเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
โอ้
โอ้ยไส้เดือนสวยๆอย่างนั้นเลยหนู
ดินสวยๆว่ะ
เออไส้เดือนเล็กๆอ่ะ
เออเนี่ย ตรงนี้ไม่น่า
ถ่ายที่แบบติดรากด้วย
มีลองพรวนแถวนี้ที่เผื่อโผล่ตรงนี้มีไม่ได้ขุดเผื่อมี
ไม่มีต้นมันจะมียังไงล่ะ
ก็มันออกด้านข้างไงเหมือนเราว่านั่นน่ะมันก็อยู่ด้านข้างไง เอ้าตอนนี้มาเหยียบอันนี้ของยาย
กระเทียมเหรอ
กระเทียมอะไรซัมติงคุณยายฝังเออใส่ถุงกระถาง
เออไปใส่กระถางให้แก
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้มันหลอกกูพรวนดินให้นี่หว่า
เปล่าเปล่าหนูก็คิดว่ามันจะอยู่ด้านข้างไง
มันไม่มีต้นใหญ่
เหรอ
ฟังน้องตั้มร้องเพลงอยู่นะนี่
อ๋อเหรอ อ๋อดูย้อนหลังเหมือนกันใช่ไหมน้องน้องไลฟ์เร็วเลย
มาถึงนางเพิ่งปิดไปไม่ประมาณ10 นาทีอ่ะมีตอนนี้ไปเปิดอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
มีก็เขียนว่า
โอเค เดี๋ยวพูดนะ โอ้ภูมิใจ
อันนี้แก่มากนี่แก่มากหนู
กินไหม กินไหมไม่รู้แต่ภูมิใจ
เออแต่ภูมิใจเห็นไหมเนี่ย
อือฮะ
หนูจำได้ไหมหนูลงเดือนไหนคราวหน้าก็แบบเป็น
อ่า
นี่คือการวิจัยครั้งแรกของเรา
เออแล้วประสบความสำเร็จ
ถูกปะ เอออุ้ย
แล้วประสบความสำเร็จ
เขาเนี่ยยอดมันไปผัดได้ผัดน้ำมันหอยเออ
จริงกินได้เหรอ อ๋อหนูไม่รู้
ยอดมันผัดน้ำมาเด็ดยอดมันโอ้ลวกอีกแล้ว
หนูไม่รู้มันกินได้ เออเอาดิน เอาดินไว้เด้อมี <laughs> ดินดีเสียดายดิน
มาเด็ดยอดไปผัดอ่ะคราวหลัง ผัดน้ำมันหอยอะเนาะ
พอเอาดินออกก่อน
ผัดหรือลวกกินกับอันนี้ก็ได้
เหรอ
ลวกกินกับแจ่วนะโอ้ยคิดถึงแม่เนาะ
คิดถึงยายทอง
แกคงมาเด็ดกินนะ
เอาค่ะเก็บผลผลิตค่ะ พอไหมเนาะกะละมังนี้นะ
โอ้ยเห็นไหมแก่
มันแก่ใช่ไหมแบบนี้คือแก่ใช่ไหม
อืมฮึ
เออใช่ไหมมันคนละสีอะ
เปลี่ยนสีแล้วว่ะ
อู้นี่มัน
มันจะออกรากอีกแล้ว
จะออกรากอีกแล้วนี่
เออนะนี่ต้องลงใหม่แล้วล่ะเห็นไหมนี่
อ๋อเหรอ เออมันออกอย่างนี้แหละตอนที่เอามาฝัง
กินไม่ได้แล้วเพราะมันจะเป็นแป้งอ่ะ
เหรอ
เออ
แบบนี้มันจะหวานใช่ไหมลูกเล็กๆอุ้ยนี่โอ้ยอันนี้แตกดีว่ะ
จ้าลูก กินกับ คือแก่แล้วไง แก่แล้วเริ่มแตกแล้วอ่ะ เริ่มจะออกอย่างเงี้ย เฮ้ยมีว่ามันเก็บพอดีเลยเนี่ย
เหรอ
เก็บพอดีอ่ะ good time good timing
เจ๋งว่ะ รู้สึกภูมิใจ
มีเกือบไม่ชวนมีมาหน่อยเนาะ
เออก็มองอยู่เด้เมื่อเช้าน่ะนะ อ๋อหนูรู้แล้วไม่หัวอะไร ดอกไม้ซัมติง หนูเอาหัวมาฝังมันแบบขายแบบมันขายมาเป็นหัวเป็นหัวแม่แล้วหนูมาฝังนะ
โอ้ตาย โอ้ตายแม่ไม่เห็นลูก
โอ๊ยตายแล้วมามิ อยู่เอาข้าวตองไอออกเด้นี่ฝังให้นางแม่
โอ้ย
นี่ คุณลึกๆให้นางหน่อย โอ้ย อันนี้ก็ข้าวตองนี่ นี่นี่อันนี้ก็ข้าวตองนางเด้
อันมีไม่ได้ขุดนะมีมันนี่มันฝังมัน
เอาเลยเออเอามี
ไม่ได้ขุดเพียงแต่ว่าแบบ
เอาลง
ไอ้นี่อ่ะ มันตะเกิดง่ายจะตาย
เออนั่นแหละหนูชอบกินเด็ กินกับลาบ
ไปยกเอาได้ทั้งกระถางนี่ทำใส่กระถางไว้ให้แม่
เหรอแซ่บตัว
เพราะว่าเราคงไม่ได้ไปรับแม่ง่ายหรอก
นั่นน่ะต้นหนึ่งมีเอาต้นนั้นมาให้หน่อยจะมาฝังข้างบนเออมีฝังข้างบนให้หน่อย ให้มันลามให้มันขึ้นน่ะนะ ไอ้ทองนี่สายการบินเขาไม่เปิดก็ไม่มาไม่ได้แล้ว
ให้แกอยู่สักปีก่อน
ให้ครบปีก่อนค่อยไปรับแก
เราก็จะได้มีเงินด้วยโอ้ยสวยจังเลยงดงามไปล้างแล้วสวยๆแล้วถ่ายรูป
โอเค
ไอ้
มัน ให้มัน มีให้มันเป็นของเจ้าของ ทำไม
ได้อีกลูก
เหรอนี่ไหมหนูว่าแล้วมันต้องพวน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงล่างของต้นนะ
มันไม่ได้อยู่ที่ราก
นี่เดี๋ยวเอาลงมาใส่กระมังนี่หนูเปิดน้ำไว้เฉยๆในกระมังฟ้านี่
หาอีกไง
เพราะเหนื่อย
เราพลาด
เฮ้ยสะออนใบเอ็นสะระแหน่ก็สะออนปะนะ ไปไงคะใบไงไง แต่ว่าแดดมันไม่ค่อยดีเหมือนบ้านมีแต่หลังบ้านหนูนะ หลังบ้านมีแต่แดดดี
แต่ว่ามันก็งามไปเนี่ยเห็นไหม
คือตรงนั้นน่ะแดดจะไม่ถึงมันมาแต่ตอนเช้าแล้วก็หาย เอาอะไรลงดีอะคะเนี่ย
ตากแห้งก่อน ตากให้
ตากแห้งสักแดดสองแดดก่อนเนาะ
ตอนนี้ควรแล้วเนี่ย
โอ้ หอม แซนด์วิชมีป่ะ
โอ้ย แซนด์วิชมันแห้งหมดแล้วป่ะเธอ
ก็เดี๋ยววอร์มใหม่ก็ได้ โอ้ บั้นท้ายสวยๆ ไม่ปวดหลังบอกไม่นั่งลงดีๆ
ว้าย ได้อีกแล้ว
ถามว่ากินไหมไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าสนุก <laughs> แต่ว่าสนุก
สนุก ภูมิใจที่ได้ทำ
สนุกที่ดีใจที่ได้ทำ
คนด้วย
เดี๋ยวเพิ่งนะ ใส่น้ำเอาดินออกแล้ว บัดนี้สิเก็บ มันสิเด็ดน้ำจ้ะ พี่สาวกลับบ้านแล้ว เพิ่นแวะมาเอาแซนด์วิช ลืมบอกเพิ่นเอาไปนำนี่แหม งาม อันนี้หน่วยนี้พี่สาวสับถืก โอ้ย ลูกนี่แก่จะมาหักออก อือหือ โอ้ สะออน ในสวนหนึ่งพอดีเนาะ สเต็กเด้อ ย่างสเต็ก
หมดไป
หมดแล้ว สวยงาม จ้า เออ แม่พ่อสิผึ่งมีดก่อน อันนี้หนังหมู ตากไว้จะเฮ็ดแคบหมูจ้ะ จะเฮ็ดแคบหมู ผึ่งไว้นี่ก่อน อันนี้ใบบักอึ ใบบักอึมาตากแดดไว้ อันนี้กำลังสงสัยว่ามันกระเทียมยายให้ต้นดอกไม้อหย่างสักอย่าง สิต้องไปหาดินฝังไว้จ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ มื้อนี้แม่แพรวาพามารื้อแปลง รื้อแปลงมันซื่อๆ แล้วแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ ยายทองเบิ่งเด้อ ยายทองนี่ มัน อันว่าให้เจ้าปลูก เจ้าบ่ปลูกก็เลยฝังเองเห็นไหม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว สวยงาม สวยงาม แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ